สวัสดีครับสาวๆ Club Gig ครับ กลับมาเจอกับเทรนเนอร์วิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้เขียนเรื่อง threesome ไปแล้ว ก็มีคำถามเข้ามามากมายเลยครับในไลน์ครับว่าหลายคนที่เจอประสบการณ์นี้โดยตรง เพราะว่าแฟนเคยมาถามหรือแฟนอยากจะลองหรืออะไรต่างๆนานา ก็เลยทำให้ผมได้ให้ความรู้ไปกับสาวๆหลายท่านเลย ว่าควรทำไม่ควรทำหรือจะมีวิธีการในการพิจารณาตัดสินใจยังไงดี วันนี้ก็เลยอยากเอามาให้ความรู้ขยายความกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงเรื่องของการ threesome เนี่ยว่ามันคืออะไร ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนครับว่า threesome เนี่ยมันคืออะไร threesome เนี่ยคือเป็นการมีเซ็กส์แบบ3คน 3คนในที่เนี่ยอาจจะเป็นผู้ชาย2คน ผู้หญิง1คน หรือผู้หญิง2คน ผู้ชาย1คน อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ได้ อาจจะเป็นคู่สามีภรรยาแล้วหาคนมาจอย หรือว่าเราเป็นคนเดี่ยวๆแล้วไปจอยกับสามีภรรยาก็ได้ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากการ swinging รู้จักไหมฮะ เคยได้ยิน swinging ไหมฮะ swinging เนี่ยต่างจาก threesome ตรงที่ threesome แค่3คน แต่ swinging เนี่ยคือคู่ couple 2คู่มาจอยกัน เขาจะมีเรียกของเขาว่า swinging แบบคู่แท้ก็คือเป็นคู่สามีภรรยา แล้วก็หาอีกคู่หนึ่งมาจอย หรืออะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่เถอะครับ แต่วันนี้เรายังไม่พูดถึงฮะ เราจะมาเน้นตรงเรื่อง threesome กันก่อน threesome เนี่ยถ้าถามว่าความรู้สึกของฝ่ายชายเนี่ยทำไมถึงต้องอยากมาชวนแฟนให้ threesome กับคนอื่น หรือว่าเอาผู้หญิงอื่นเข้ามา threesome ผมว่าน่าจะมาจากการที่เขารู้สึกเราอาจจะมีเซ็กกันมาสักระยะนึงละบางคนอยู่กันมา5ปี10ปี แล้วมันอาจจะจืดจางลงไปหรืออะไรเงี้ยผู้ชายบางคนเนี่ยคิดในแง่ดีนะฮะคือเขาก็ต้องการจะสร้างสีสันให้ตัวเขาเอง หรืออยากจะบิ้วอารมณ์ให้แฟนเขาเอง หรือภรรยาเขาเองเนี่ยได้ตื่นเต้นกับการมีเซ็กส์อีกครั้ง แล้วบางทีเขาไปดูมาจากหนังโป๊หนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เกิดความรู้สึกว่า เอ้ย มันน่าลองนะเว้ย น่าจะสนุกดี น่าจะทำให้แฟนมีความสุขได้ดีอะไรเงี้ย อันนี้คิดในแง่ดีนะฮะ เขาก็เลยอยากมาชวน เพื่อจะให้เซ็กส์ของคู่ของคุณเนี่ยมันไม่น่าเบื่อ ดังนั้นเขาเลยมาชวนให้คุณ threesome แต่ในความคิดของผู้หญิงจากที่ผมคุยจากสาวๆที่ทักแชททักไลน์มาเนี่ยนะฮะ มากกว่า 80% เลย จะไม่ค่อยอยากลอง ไม่ค่อยเห็นด้วย น้อยคนมากที่อยากจะลอง แต่ไอ้ส่วนที่อยากจะลองเนี่ยก็คืออยากจะลองเพราะอยากจะเอาใจแฟน อยากจะเอาใจผู้ชาย ซึ่งถามผมว่าหนูควรลองไหมคะ หรือพี่ควรลองไหมคะ สำหรับผมนะฮะถ้าใจคุณไม่ได้เป็นคนที่อยากลองจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ควรเสี่ยงที่คุณจะไปลองครับ เพราะว่ายิ่งสำหรับคนที่ชอบขี้หึงแฟน หรือชอบระแวงแฟน หรือชอบแบบเอาง่ายๆคือไม่ชอบให้แฟนไปยุ่งกับผู้หญิงอื่นอย่างเงี้ย การที่คุณไปเสี่ยงเล่น threesome เนี่ยมันจะ กระทบกระเทือนความรู้สึกของคุณมากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบโอเค enjoy sex ชอบ adventure ชอบ activity ใหม่ๆ ที่มันเร้าใจหรือแบบทั้งคู่เนี่ยทั้งคู่ผัวเมียเนี่ยรสนิยมเดียวกันอย่างเงี้ยอันนั้นลองได้ แต่ในขณะที่ลองได้ ผมก็อยากแนะนำว่าการลองได้เนี่ยก็ไม่ควรลองกับคนรู้จัก มันจะมีบางเคสที่ผมเคยได้ยินมาหรือเพื่อนมาเล่าให้ฟังนะครับ เช่นแบบบางทีผู้ชายเป็นเพื่อนกัน แล้วก็อยากจะ threesome ก็เลยชวนให้แฟนไปจอยกับเพื่อนตัวเอง เสร็จปรากฏว่าหึงเพื่อนตัวเอง ถึงขนาดโกรธแฟนเคืองแฟนไปเลยทั้งที่ตัวเองเป็นคนชวนก็มีครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง sensitive ถ้าคิดจะลองสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคย threesome นะครับ ควรจะหาคนที่ไม่รู้จักจะปลอดภัยต่อความรู้สึกของคุณและแฟนมากที่สุดครับ เมื่อกี้พูดถึงความรู้สึกของฝ่ายชายไปแล้ว ความรู้สึกของฝ่ายหญิงไปแล้ว มาดูกันว่ารูปแบบของการ threesome เนี่ยมันมีกี่แบบสำหรับผมวันนี้ผมหามาได้ 2 แบบคือ แบบแรกคือแบบผู้ชาย 2 คน ผู้หญิง 1 คน อันเนี้ยส่วนใหญ่นะฮะ มันก็จะ ยากสำหรับผู้ชายถ้าเป็นรูปแบบนี้ฮะชาย 2 หญิง 1 เพราะผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยสัญชาตญาณสัตว์ตัวผู้ทุกชนิดเนี่ยมันจะหวงตัวเมีย มันจะไม่ชอบหรอกครับที่จะเห็น เมียของตัวเองหรือว่าคู่ของตัวเองไปถูกตัวผู้ตัวอื่นกระทำนึกออกไหมฮะอย่างเช่นนก สิงโตหมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเกิดอารมณ์หึงหวงหรือหวงของตัวเองขึ้นมา ต่อให้ผู้ชายคนนี้เป็นคนชวนสามีเราสมมติสามีเราชวนให้ไป threesome แล้วข้อเสนอก็คือ แต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วผู้ชายเนี่ย มักจะชวนให้ไป threesome แบบ2หญิง1ชาย จะไม่ค่อยมีผู้ชายที่ชวนให้ไป threesome 2ชาย1หญิง ซึ่งแต่ถ้าเกิดมีการชวนขึ้นมาจริงๆอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงแล้วมาถามผมว่าควรไหมอ่ะสำหรับผมอ่ะ ผมแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควร เพราะว่าต่อให้ผู้ชายชวนเองจริงถ้าสมมุติเขาไม่เคยมาก่อนอย่างสมมติตัวเขาเองตอนหนุ่มๆอาจจะเคยไปแจมกับคู่ผัวเมียคู่อื่น แล้วเขาติดใจ แต่เขายังไม่เคยให้เมียตัวเองไปโดนคนอื่นกระทำเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะยังไม่เคยสัมผัสกับความรู้สึกเจ็บปวดหรือหึงหวง เวลาที่เห็นเมียตัวเองโดนคนอื่นกระทำตรงนี้มันเป็นการเสี่ยงมาก ถ้าสมมติแฟนของคุณหรือสามีของคุณมาชวนในลักษณะเนี้ยผมแนะนำเลยว่า 100% ว่าอย่าไปลอง เพราะว่าพอสมมุติเกิดลองขึ้นมาแล้วเขาเห็นคนอื่นมากระทำกับคุณแล้วคุณอาจจะ ถึงจุดจุดหนึ่งคุณอาจจะลืมตัว คุณอาจจะแบบ ฟินหรือใส่อารมณ์มากกว่าตอนที่ทำกับเขาเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกแย่และเป็นปมในใจแล้วทั้งนั้นที่เขาเป็นคนชวนเองก็จริงนะฮะแต่เขาจะเกิดความหึงหวงและจะเกิดเป็นรอยในใจ แล้วเขาอาจจะคิดไปไกลเลยก็ได้ว่าเอ้ยคุณไปอินกับคนอื่นมากกว่าเขาแบบคุณนอกใจเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันผมสลับกลับมาเป็นการทดลองเหมือนแบบ2หญิง1ชายอ่ะสมมติแฟนคุณมาชวนในกรณีว่าอ่ะจะหาผู้หญิงอีกคนนึงนะเนี่ยเป็นคนที่ผมรู้จักดีเลยนะสะอาดปลอดภัย อยากให้คุณไปจอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคุณต้องกลับมาถามใจตัวเองว่าคุณจะทนดู สามีของคุณหรือผู้ชายของคุณเนี่ยไปซ้ำกับคนอื่นต่อหน้าคุณไหวไหมต่อให้เขาอ่ะ Enjoy เอาคุณเข้าไปร่วมวงด้วยหรือพิศวาสคุณต่อหน้าผู้หญิงคนนั้นยังไงแต่มันก็ต้องมีช็อตที่ผู้หญิงคนนั้นมานัวเนียผู้ชายของคุณหรือผู้ชายของคุณซ้ำเขาต่อหน้าคุณอย่างเงี้ยคุณจะรับได้ไหม ถ้าใจของคุณเองเนี่ยพอถามใจตัวเองแล้วคุณไม่สามารถรับได้ มากกว่า 50% 60% 80% ก็แนะนำว่าอย่าไปเล่นเลยฮะมันจะไม่คุ้มกันมันอาจจะทำให้เอาใจสามีก็จริงสามีมีความสุขในเกมนั้นแต่หลังจากนั้นมาปมเนี่ยมันจะติดอยู่ในใจคุณแล้วมันจะไม่หายไปเลยไอ้ภาพที่คุณเห็นเขาไปทำอะไรกับใครต่อหน้าคุณเนี่ยมันจะติดลึกๆอยู่ในใจคุณยิ่งถ้าคุณเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงเนี่ยไอ้ภาพเนี่ยมันฝังใจมากครับมันเอาออกไปจากหัวได้ยากมากทีเดียวยิ่งกว่าแฟนคุณแอบไปนอกใจมีเมียน้อยซะอีกครับ ในกรณีที่ใครอยากลองจริงๆหรือว่าคิดว่าเอ้ยมั่นละยังไงต้องลองให้ได้น่าจะสนุกน่าจะมันแฟนก็ชอบเราก็ตื่นเต้นอยากจะลองคำแนะนำของผมก็จะมี 2-3 ข้อง่ายๆคือข้อแรก คู่ที่คุณจะไปจอย คนที่คุณจะเอามาจอย ไม่ควรเป็นคนที่คุณรู้จักเช่นเพื่อนของแฟนเพื่อนของคุณ กิ๊กของแฟนเมียน้อยของแฟนหรือเด็กของแฟนหรืออะไรก็ตามที่รู้จักกันอันเนี้ยมันจะเสี่ยงที่จะทำให้คุณรู้สึกหึงได้ง่ายเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปจอยกับบุคคลเหล่านี้ ในกรณีที่ต้องการจะเล่น threesome ขึ้นมาจริงๆนะฮะผมแนะนำว่าควรจะเป็น คนที่เราไม่รู้จักมากกว่าอาจจะไปหามาจากแอปหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะ เสียตังค์นิดหน่อยไซส์ลง sideline หรือพริตตี้หรืออะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้แนะนำนะฮะว่าให้ใช้บริการหรืออะไรนี้แต่ว่า พวกคนเหล่านั้นนะมันจะทำให้คุณ safe อีกคำแนะนำหนึ่งของผมก็คือ ถ้าเกิดกรณีขึ้นมาว่าคุณจะต้องมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วแฟนคุณหาผู้หญิงเข้ามาอีกคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีการคิดของคุณเนี่ยให้คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหรือคนที่มาจอยเนี่ยเป็น sex toy ครับเป็นของเล่นที่เข้ามาทำให้คุณกับแฟนมีความสุขบิวอารมณ์ให้คุณสองคนแบบ happy ในเซ็กส์ครั้งนั้นอย่าไปคิดว่าเขาเป็นบุคคลที่จะมาแย่งความรักหรือมาปั่นความพิศวาสไปจากแฟนคุณแล้วคุณจะ happy กับมันคิดว่าเขาเป็นตุ๊กตายางเป็น sex toy ที่มาร่วมในเกมให้คุณสนุกแล้วคุณจะไม่กังวลใจมากเท่าที่คุณคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยหุ่นดีแล้วมาทำอะไรกับแฟนคุณนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นคำเตือนที่ผมอยากจะเตือนนะฮะเวลาคุณเล่นเกมพวกนี้พวก threesome พวก swinging พวกอะไรที่แล้วแต่ อย่าให้มียาเสพติดเข้ามายุ่งไม่ว่าจะเป็นสารเสพติดอะไรก็ตามหรือเมาหรืออะไรก็ตามเพราะว่ามันจะทำให้สติของคุณลดลงบางทีคุณหรือสามีของคุณหรือคนอีกคนที่เข้ามาจอยเนี่ยอาจจะทำอะไรที่มันเกิน control uncontrol เช่นถ่ายคลิปหรืออะไรก็ตามซึ่งมันจะมีผลต่อมาในอนาคตแล้วมันจะเป็นตัวที่จะกลับมาทำร้ายพวกคุณได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นสติต้องดีๆฮะสนุกได้แต่สนุกอย่างมีสตินิดนึงอย่าให้มียาเสพติดหรืออะไรพวกนี้มันจะเป็นอันตรายต่อไปได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรแบบนี้เอาแน่ๆคือเราอยู่ในสังคมไทยที่เราโตมาในอะไรที่มันแบบอาจจะหัวโบราณ conservative หรือว่าเชยนิดนึงแต่ว่าผมก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีถ้าสมมุติมันเป็นเรื่องที่ทำแล้วให้ชีวิตคู่เรายาวนานขึ้นหรือความรักเรามันแนบแน่นขึ้นหรือทำแล้วมันไม่เกิดแผลในชีวิตคู่อ่ะ ถ้าคำนวณดูแล้วมันโอเคก็ทำครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเราในอารมณ์หึงหวงหรือระแวงของเราหรือของแฟนเราอย่างเงี้ยก็อย่าไปทำอย่าไปลองเลยครับเวลาของพรรค์นี้มันเซนซิทีฟมากถ้ามันมีแผลขึ้นมาแล้วมันรักษากันยากครับมันจะเป็นปมไปอีกนานหรือบางคู่เลิกลากันไปเลยก็มีนะครับทำอะไรก็ต้องคิดนิดนึงถ้าใครมีคำถามที่ลึกซึ้งกว่านี้นะฮะไลน์มาหาผมได้ครับตอนนี้เป็น LINE แอดใส่แอดแล้วก็ เทรนเนอร์วิค เข้ามาคุยได้ทุกวันครับหลัง 5 ทุ่มนะครับผมจะรอตอบอยู่ครับสวัสดีครับ
คุณตั้งใจจะไป มองใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้เขารู้ว่าเราชอบเนี่ยเราจะใช้วิธีมองหลบ แล้วอีกสักพักก็มองอีก แล้วก็หลบไปทางอื่นอีก ยังไม่ต้องยิ้มนะอันนี้ยังไม่ต้องยิ้มนะอันนี้แค่เปิดหัวเรื่องเดี๋ยวเขาจะรู้สึกคนเราเนี่ยเวลา มีใครมาจ้องอ่ะมันเหมือนมันจะมีมันเหมือนมันจะมีสัญชาตญาณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจะรู้ว่า มีคนมา มองเราอยู่สังเกตกิริยาเขา นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มมีความสนใจหรืออะไรในตัวเรานะครับ เขาจะสมมุติเขาอยู่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มหาเรื่องนะครับค่อยๆเดินเดินเดินอาจจะเดินมาคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแต่ใกล้เราเข้ามาถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าโอเคที่จะสามารถ แตะไหล่หรืออะไรกันได้เนี่ยคุณสามารถแตะก่อนได้เลยนะครับเช่นเวลาพูดคุยกันอยู่ผมแนะนำหนึ่งทริคก็คือว่าคุณไอ้พวกเวลาคุยถ้าเกิดเขายิงมุกอะไรมาแล้วหัวเราะนะครับเวลาคุณหัวเราะนี่คุณสามารถจะหัวเราะแล้วก็แบบหัวเราะกัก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 อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามือไปแตะไหล่เขาตึ้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบตีเหมือนกับชอบใจในมุกเขาอะแล้วก็เอามือแตะโป๊ะไปหนึ่งทีปั๊บ ถ้าผู้ชายได้รับสัญญาณนี้นะครับเขาจะรู้สึกว่าอะ โอเค เธอแตะไหล่ฉันนั่นหมายความว่าฉันแตะไหล่เธอคืนได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่เขาจะคว้าเธอคุณมาอย่างนั้นนะในมุกต่อไปเวลาเขายิงมุกปุ๊บพอคุณแบบว่าพอคุณหัวเราะแล้วมือไปแตะไหล่เขาหนึ่งทีแล้วดึงมือกลับพอในอีกมุกหนึ่งที่เขายิงมาเนี่ยเขาก็อาจจะกล้าทำคืนกับคุณบ้างสมัยก่อนบอกว่ามันยาหญิงร้อยเล่มเกวียนถ้าคุณงัดมาใช้นะครับจะไม่มีใครสามารถทนทานได้คุณรู้บ้างหรือยังว่าในร้อยเล่มเกวียนนั้นมีอะไรบ้าง Flirting Bible รวมร้อยเล่มเกวียนนี้มาอยู่ในที่นี้สำหรับคุณแล้วนะครับการพูดคุยกับคนแปลกหน้าคุณต้องทำอย่างไรคุณวิธีคิดต้องทำอย่างไรวิธีเริ่มจะต้องทำอย่างไรนะครับทัศนคติต้องทำอย่างไรนะครับต้องคิดอย่างไรในการที่จะเดินเข้าไปพูดคุยกับคนและทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากที่สุดรายละเอียดอยู่ข้างบนนี้ติดต่อ LINE แอดแล้วก็พูดคุยเข้ามาหรือ inbox เข้ามาในเพจนี้ได้สำหรับคอร์สนี้ดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดจำนวนระหว่างดูถ้าเกิดว่ามีปัญหาสามารถไลน์มาหาผมได้ตลอดเวลาเจอกันใน Flirting Bible ครับ